ความลึกประมาณนี้ป่ะพี่
หรือว่าน่าจะลึกกว่านี้อยู่นี่ข่อยว่า
สามกอ เมตรห้าสิบครับ
มันจะเอาโพบ่ล่ะเอาเอาท่อโพขึ้น บ่น่าจะพอโพ
เอาอีกนะพี่
สามเมตรห้าสิบมันยังบ่ได้
เมตรห้าสิบอันนี้เมตรเจ็ดสิบเอาซ้ำนี่แหละครับเอาใต้ดินขึ้นก็ได้
เอาแต่ช่วงนี้นะ
ครับ
ก็มาขุดฟุตติ้งนะครับ ได้ วันนี้วันที่สองนะครับผม อ่า คือวันแรกที่เคยมาขุดฟุตติ้งที่นี่นะครับผมใช้รถคูโบต้ามานะครับ แมคโครคูโบต้าก็ เกิดปัญหานะครับผม แมคโครคูโบต้าพังนะครับผม พังในระหว่างการทำงาน ก็เลยได้เปลี่ยนเอาซานี่มาทำแทนนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับ ขุดฟุตติ้งตรงนี้นะครับผมในบ้านหลังนี้ มี หลุมทั้งหมดสิบหกหลุมนะครับนะ ผมขุดไปได้หกหลุมนะครับเลยสิบหลุม นะครับผมที่ต้องขุดฟุตติ้งนะครับ <laughs> ขุดได้แค่หกหลุมนะครับผม วันที่มาทำวันก่อนนะครับ วันที่มาทำครั้งนั้นนะครับ คูโบต้าพังเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เลยต้องได้ใช้ ซานี่มาทำแทนนะครับผมซานี่ก็ ยังมีงานค้างนะครับผมก็คือว่า หลังจากขุดตรงนี้เสร็จนะครับผมขุดเอ่อ ขุดฟุตติ้งเสร็จนะครับผมก็ต้องกลับไปทำที่สวนยางเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าตรงสวนยางนี่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็พักจาก สงกรานต์พักจาก พักจากสงกรานต์พักจากอะไรนะครับ อ่าพักจากสงกรานต์พักจากอะไรก็มาเริ่มงานนะครับผม ก็พักจากสงกรานต์มาได้สี่วันนะครับผมอ่า วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่สิบหกนะครับ วันศุกร์ที่สิบหกก็กลับมาเริ่มงานเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะครับผมคนขับก็พี่หลงคนเดิมนะครับ พี่หลงคนเดิม นะครับขุดฟุตติ้งอันนี้ จะขุดวางท่อ อันนี้จะวางท่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เขาเรียกว่าอะไรล่ะจำไม่ได้นะครับ ลืม อากาศก็ร้อนนะครับผม อ่าอากาศร้อนอันนี้ก็ลึกอยู่ราวๆเมตรเจ็ดสิบนะครับผมอ่า ลึกอยู่ราวๆเมตรเจ็ดสิบ อ๋อรู้แล้วครับ ท่อส้วมนะครับผมอ่า ทีนี้เป็นท่อส้วม นะครับ ทำบางท่อส้วมนะครับ <laughs> ก็จะก็จะคิดได้ ใช้เวลาสักหน่อยนะครับผมบางครั้งก็ลืมนะครับ อากาศก็ร้อนจริงๆครับผมวันนี้นะครับอากาศร้อนนะครับ ร้อนอบอ้าวมากเลยครับไม่อยากจะออกไปจาก ร่มของต้นมะม่วงเลยเนี่ยออกไปก็ร้อนนะครับ มันร้อนจริงๆนะครับผมวันนี้ ขนาดตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสามสิบ นะครับก็ยังร้อนอยู่เลย อ่า หวังว่าเดือนเมษาครับ อ่า หน้าแล้ง ก็อย่างนี้แหละครับผม อากาศร้อน เมืองไทย อันนี้หลุมขุดฟุตติ้งเนี่ยจะลึกอยู่ราวๆเมตรห้าสิบนะครับผมนะ ลึกอยู่ราวๆเมตรห้าสิบ กว้างเมตรหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลุมใหญ่เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นสองหลุม เชื่อมต่อหากันนะครับ อ่ามันจะเป็นสองหลุมเชื่อมต่อหากัน อันนี้ก็จะทำท่อส้วมอีกนะครับอ่าทำท่อส้วมอีก ออกมาได้แป๊บเดียวเหงื่อตกแล้วเนี่ย มันร้อนนะครับมันร้อนมาก อันนี้ก็ไม่รู้ว่า ชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับผม ไม่รู้ว่าชื่อหมู่บ้านอะไรเหมือนกัน แต่อยู่ ทางที่จะไปหนองคายนะครับผมครับ มันจะอยู่ มันจะอยู่เส้นหนองคายอุดรนะครับผมเส้นหลักเลยหนองคายอุดรนะครับ เส้นนี้เลยล่ะ นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับผม แถวนี้ก็ถือว่า เจริญขึ้นมาบ้างนะครับผมนะ หมู่บ้านนี้ก็ถือว่าเจริญนะครับมา ไม่ใช่ หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลนะครับ เจริญ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะให้แมคโคร เอ่อ กระจายดินก่อนนะครับผมเคลียร์ดินก่อน เคลียร์พวกดินก่อน เพราะว่ามันไม่มีที่วางดินนะครับผมถ้าเรามาขุด มันจะไม่มีที่วางดินก็เลยต้อง เคลียร์ดินออก ซะก่อนนะครับ ซะก่อน ออกซะก่อน ออกก่อนออกซะก่อน ออกก่อน ออกก่อนออกซะก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะไปดู ตอนเราขุด footing นะครับผมนะคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปดูการขุด footing นะครับอันนี้ก็ดูอันนี้ไปก่อนนะครับผม ผิดคาดครับผิดคาด นะนึกว่า จะขุดท่อส้วมเลยนะครับผม เค <laughs> ลียร์ดินก่อนนะครับอันนี้ก็จะถึงสิบเอ็ดนาทีแล้ว คงดูไม่ทันนะครับ คงรอดูไม่ได้ไม่ทันนะครับผม ไปรอดูการขุด footing คลิปต่อไปแล้วกันเนาะครับ ก็ไว้รอดูคลิปต่อไปนะครับผมการขุดฟุตติ้งนะครับ คลิปนี้ก็ คงจะดูไม่ทันนะครับผม การขุดท่อส้วมนะครับคงจะดูไม่ทัน ก็เอาไว้รอดูคลิปหน้าแล้วกันเนาะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม